สิงห์ทอง vs เสี่ยชัช ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นกระแสโซเชียลดังในชั่วข้ามคืนจริงๆสำหรับเสี่ยชัชสายเปย์หนุ่มใหญ่ที่โดดไปเกาะรถสาวหลังโดนตัดความสัมพันธ์ ซึ่งหลังจากที่ประเด็นดังสาวคนดังกล่าว หรือน้องเกดก็ได้ตัดสินใจจะคืนรถให้กับเสี่ยชัชแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้ดราม่าจะจบแต่ความฮอตของเสี่ยชัชก็ยังไม่จบ เพราะไปที่ไหนก็มีแต่แฟนๆเข้ามาขอถ่ายรูป ล่าสุดก็มีผู้ใช้ TikTok สิงห์ทอง 64 ออกมาอัดคลิปเกทับเสี่ยชัชด้วยโดยเรียกตัวเองว่า สิงห์ทองโอนไว เอาเป็นว่าจะว่าอย่างไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ เสี่ยชัชหน่อกล้วย สายเปย์ vs สิงห์ทองโอนไว จุดๆๆคนเมืองแก่งกำแพงเพชรเหมือนกัน แฮชแท็กคุณจะเลือกใคร เสี่ยชัชหน่อกล้วยสายเปย์คุณรักเขา เขาให้รถแจ๊สแต่คุณต้องไปส่งต่อ แต่ถ้าคุณมาคบกับสิงห์ทองโอนไว ผมให้รถเบนซ์คุณเลย ไม่ต้องไปผ่อนศูนย์ แล้วแถมนาฬิกาโรเล็กให้คุณไปเลือกเอา จะเอาทองคำขาวฝังเพชร หรือสองกษัตริย์ กำแพงเพชรเหมือนกัน ให้คุณไปเลือกเอาระหว่างเสี่ยชัชหน่อกล้วยสายเปย์กับสิงห์ทองโอนไว งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็แซวเลยว่า ซ้อมโอนมาให้ก่อนได้ไหม จะได้รู้ว่าโอนไวจริงเปล่า แหมก็ต้องยอมรับเลยว่ากำแพงเพชรนี่มีแต่คนรวยจริงๆ